เรียนเป็นเทพในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
ผลการแข่งขันระเบิดทรัพย์
อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยเงินใหญ่ที่สุดของการเดิมพันแล้ว
ขั้นแรกเลยครับคุณเลื่อนเมาส์แล้วมาคลิกตรงช่องที่หกของเราคลิกไปปุ๊บหน้านี้ครับจะเป็นในเรื่องของการทายผลสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในคู่นั้น
ครับผม
ถ้าทายถูกรับรองทรัพย์ระเบิด อ่ามาดูด้านบนก่อนครับผม
ครับ
จะมีตัวเลขสกอร์เต็มหมดเลยหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่งยาวไปเรื่อยๆจนถึงอื่นๆอันนี้คือเราจะทายสกอร์ที่จะออกมาในคู่นี้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
แต่ต้องถูกเป๊ะๆแบบนี้เลยป่ะ
ใช่ครับผมถูกเป๊ะห้ามเคลื่อนแม้แต่เลขเดียวยกตัวอย่างคู่ลิเวอร์พูลเจอวัตฟอร์ด
ต้อง ครับผม
ช่องหนึ่งศูนย์เนี่ยจะมีตัวเลขให้เห็นสองช่องนั่นก็คือแปดกับสิบเก้านั่นคือจำนวนต่อที่เราจะได้
แปดต่อกับสิบเก้าต่อเลยเหรอ
ใช่ครับสมมติช่องหนึ่งศูนย์นะครับถ้าคลิกตรงบรรทัดของลิเวอร์พูลชนะหนึ่งศูนย์คุณได้แปดต่อรวมทุนแทงหนึ่งร้อยได้เจ็ดร้อย
เย็ดดอ
แต่ถ้าแทงวัตฟอร์ดชนะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ก็จะได้สิบเก้าต่อแทงหนึ่งร้อยได้ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ระเบิดทรัพย์แน่นอน
โอ้โหน่าสนใจนะฮะกูชอบแบบนี้ว่ะกูเห็นเงินกูรู้สึกว่ากูตาโตอ่ะ
อ่า
ความโลภแม่งเข้าครอบงำไอ้เหี้ย
แล้วมันจะไล่ไปเรื่อยๆว่าอยากทายสกอร์แบบไหนขอยกตัวอย่างสักช่องแล้วกัน
อ๋อ อ่า ครับ
สี่สอง อันนี้เห็นเงินเยอะดีลิเวอร์พูลชนะ สี่สอง สามสิบหก ต่อ
แทงหนึ่งร้อยบาท
ได้ สามพันหกร้อย บาทรวมทุน
เฮียแค่
ยังยังไม่พอแต่ถ้าใครทะลึ่งใจใหญ่หน่อย
เออ แทงว่า
วัตฟอร์ดชนะ
ชนะสี่สอง
สี่สองได้สองร้อยยี่สิบห้าต่อ
แทงหนึ่งร้อยบาทได้
ได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย รวมทุน
แต่แม่งก็ปาฏิหาริย์อ่ะเอาพูดง่ายๆคือมันก็เออมันก็มันก็ยากหน่อยแต่นี่แหละสำหรับคนที่ชอบเล่นบอลแบบเงินใหญ่ๆอ่ะเงินใหญ่ๆอันเนี้ยใช่เลยอันเนี้ยมาถูกทางถ้าใครชอบเงินใหญ่ต้องแทงแบบทายผลสกอร์ไปเลย
ยากยากเปิดยาก อ่า อันนี้ ใช่แต่ก็อาจจะมีหวานๆไปหน่อยก็ได้เพื่อให้โอกาสถูกมากขึ้นหน่อยไม่ใช่ทางเดียว
และนี่คือทั้งหมดของเรียนเป็นเทพในเรื่อง
ผลการแข่งขันระเบิดทรัพย์